เช้าวันที่ 19 มกราคม 2566 ประกาศเบี่ยงเส้นทางการจราจร ท่านที่เดินทางผ่านไปมาหน้าเซ็นทรัล ศาลายา ท่านคงเห็นป้ายนี้แล้ว เราจึงมาแจ้งการเลี่ยงเส้นทางเพิ่มเติม เพื่อท่านที่ใช้เส้นทางผ่านไปมา จะได้มีเส้นทางหลีกเลี่ยง ในช่วงนี้ คาดว่าจะมีการ จราจรที่ติดขัดอย่างแน่นอน ด้วยโครงการทางลอดศาลายา อุโมงค์กลับรถใต้ ถนนบรมราชชนนีประมาณกม.ที่ 22 แยกดอนหวาย จะทำการปิดช่องทางหลักทุกเลน 3 ช่องทางขาออกจากกทม.เลยเซ็นทรัลมาประมาณ 500 เมตร เพื่อขุดอุโมงค์ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนเศษ โดยจะคืนผิวทางการจราจรก่อน 12 เมษายน 66 นี้ โดยรถที่วิ่งมาจะใช้ทางเบี่ยงช่วงปั๊มบางจากจากช่องทางเดินรถทั้งหมด 5 ช่องทางเหลือ 2 เส้นทาง คือช่องทางคู่ขนาน โดยจะเริ่มการเบี่ยงการจราจรในวันที่ 19 มกราคม 2566 เวลา 22 น.หรือ 4 ทุ่มคืนนี้ ซึ่งจะส่งผลต่อการจราจรในช่วงเช้าวันที่ 20 มกราคม 2566 นี้อย่างแน่นอน จึงแจ้งเส้นทางเลี่ยงเพิ่มเติมให้ทราบ เส้นทางแรกถนนสาย 4 เส้นทางที่ 2 เป็นถนนสาย 5 เพื่อจะ มุ่งหน้าออกถนนเพชรเกษม เป็นถนนหมายเลข 3414 ก่อนถึงโลตัสศาลายา และเมื่อเลยมาก็จะมี ถนน บางเตยซอย 2 ถนนเส้นนี้ก็จะไปเชื่อมกับถนนเส้นไร่ขิงดอนหวายทรงขนอง และถ้าเกิดเลยมาอีกนิดนึงก็จะมีอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนบางเตยซอย 4 ก็จะเชื่อมกับถนน 3316 เส้นไร่ขิงดอนหวายทรงขนองเช่นกัน เมื่อมาถึงเส้น 3316 ก็จะเลี้ยวขวา เมื่อเลี้ยวขวามาแล้วให้เดินทางมุ่งหน้า ไปตามถนนเรื่อยไปจนสุดจะมีวงเวียน ซึ่งจะเชื่อมกับถนน 338 อีกครั้งหนึ่ง ให้ท่านเข้าวงเวียนแล้ว มุ่งสู่ถนน 338 เลี้ยวซ้ายเพื่อข้ามสะพานบรมราชชนนีครั้งหนึ่ง และท่านก็จะเดินทางต่อไปได้สะดวกครับ หากท่าน พลาดทางเลี่ยงท่านก็ต้องมาเบี่ยงซ้าย เพื่อจะวิ่งเส้นทางคู่ขนานที่จะเหลือ2ช่องทาง และมุ่งหน้าเข้าสู่ จุดที่จะทำงานขุดอุโมงค์ลอดใต้ถนนบรมราชชนนี ซึ่งคาดว่าจะมีการจราจรที่หนาแน่น เพราะเมื่อมาถึงจุดก่อสร้าง เส้นทางเบี่ยงซ้ายก็จะเป็นการ มีการเปิดให้รถวิ่งสวนทาง ซึ่งอาจจะมีการจราจรหนาแน่นอีกจุดหนึ่ง จึงเป็นที่น่าจะต้องหาเส้นทางหลีกเลี่ยงไว้แต่เนิ่นๆเพื่อการจราจรติดขัด ท่านจะได้มีเส้นทางที่หลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรหนาแน่นตรงนี้ ก็ฝากไว้ครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านที่ใช้เส้นทางหมายเลข 338 บรมราชชนนี ช่วงเซ็นทรัลศาลายา ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อการจราจรหนาแน่นได้